สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหาครับ ครับ ในส่วนของข้อสองนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาแต่ละวิธีมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันเลยครับ ด้วยวิธีที่หนึ่ง วิธีการลองผิดลองถูกครับ การลองผิดลองถูกเป็นการทดลองการแก้ปัญหาด้วยวิธีต่างๆ ทดลองแก้ไปเรื่อยๆ หาวิธีแก้ไปเรื่อย จนประสบความสำเร็จครับ งั้นเราลองมาดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นปัญหานี้ ชิ้นนี้น่าจะใส่ลงไปในรูปสี่เหลี่ยมได้พอดี นี่ เห็นบล็อกนี้ไหมครับ ชิ้นนี้น่าจะใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้พอดี นักเรียนลองดูรูปร่างแล้วใส่ไปได้พอดีไหมครับ ใช่ครับ ไม่พอดีครับ อ้าว ทำไมถึงใส่ไม่พอดีล่ะ เพราะว่ามันเป็นวงกลม ส่วนชิ้นนี้เป็นสี่เหลี่ยมใส่ลงไปในช่องวงกลมได้ไหมครับ ใช่ครับ ใส่ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองใส่เข้าไปอีกช่องหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นลองเอาชิ้นนี้วงกลมนี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องวงกลมดูสิ โอ้โห ใส่ได้พอดีเลย อ่า ชิ้นสี่เหลี่ยมก็ใส่เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมได้พอดีเลย อย่างนี้ครับ เป็นการลองผิดลองถูก โดยเราจะยังไม่สนใจนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ทดลองไปเรื่อยๆ จนเราพบวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้สำเร็จครับ ครับ หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างวิธีการแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกแล้ว นักเรียนก็ลองคิดซิว่า เอ๊ะ แล้วปัญหาอะไรที่เราเรามาใช้วิธีการลองผิดลองถูกในการแก้ปัญหาได้ล่ะครับ อ่า เช่นครับ ปัญหาการต่อจิ๊กซอว์ครับ เรานำภาพจิ๊กซอว์มาเรียงต่อกัน โดยการลองผิดลองถูก ลองนำภาพชิ้นที่หนึ่งมาต่อกับชิ้นที่สองถูกต้องหรือไม่ ชิ้นที่สองมาต่อลองดูนะครับ อ่า การต่อจิ๊กซอว์ อ่า แล้วก็มีการแก้ปัญหาทางคณิตครับ เราลองคำนวณ ลองคิด ลองหาวิธีการแก้จากแต่ละโจทย์นะครับ การแก้ปัญหา การว่าหาทางออกของปัญหาเขาวงกต อ่า เกมเขาวงกต เราจะหาทางออก ใช่ไหมครับ เราก็มีการลองผิดลองถูกว่าเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ถูกต้องทำให้เราสามารถออกจากเขาวงกตได้ ครับ จากตัวอย่างนี้นักเรียนคงพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่าปัญหาแบบไหนที่ใช้วิธีการลองผิดลองถูกได้นะครับ งั้นดู การแก้ปัญหาข้อต่อไปเลยครับ วิธีการแก้ปัญหาแบบที่สองนะครับ คือการเปรียบเทียบครับ เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ จากนั้นเราก็ สังเกตครับว่ามันมีสิ่งใดที่แตกต่างกัน อ่า สิ่งใดที่เป็นปัญหาแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับ อย่างเช่นนะครับ จากภาพด้านล่างภาพใดเป็นภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นนะครับ ภาพกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู กอไก่เป็นส้มนะครับ ขอไข่เป็นกล้วย ขอไข่เป็นกล้วย แล้วก็คอควาย แตงโม แล้วก็งองูแอปเปิลนะครับ จากภาพ เรา ลองดูสิครับว่าสิ่งใดแตกต่างกัน ใช่ครับ กล้วยครับ กล้วยมีความแตกต่างทางด้านรูปร่างนะครับ เพราะว่ากอไก่คอควายและงองู มีรูปร่างเป็นทรงกลมครับ อ่า ส่วนกล้วยจะแตกต่างไม่เป็นทรงกลมเหมือนภาพอื่น อ่า นะครับ ลองเปรียบเทียบลักษณะ ต่อภาพต่อไปนะครับกอไก่เป็นสุนัขครับ ขอไข่แมว แล้วก็คอควายเป็นไก่ครับ นักเรียนว่า ภาพไหนเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงครับ อ่า มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือคอควายไก่เป็นสัตว์ที่มีสองขาและเป็นสัตว์ปีก ส่วนสุนัขและแมวเป็นสัตว์สี่ขาและไม่มีปีกครับ ครับ วิธีการแก้ปัญหาโดยการเปรียบเทียบ นะครับ การนำไปใช้ก็คือ การ ทำตามแบบนะครับ ทำตามอย่างนะครับ เช่น นักเรียนจะแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วนักเรียน คิดไม่ออก หาวิธีไม่ได้ นักเรียนก็ไปดูของเพื่อนใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ดูวิธีการของเพื่อนว่าคิดอย่างไร ทำอย่างไร แล้วก็นำมากลับ นำข้อมูลนั้นกลับมาทำของตัวเองนะครับ อ่า หรือ การซ่อมของเล่นนะครับ ถ้านักเรียนมีของเล่นที่เป็นแบบชิ้นเดียวกับเพื่อนนะครับ แล้วของนักเรียนหักหลุด อ่า นักเรียนไม่ทราบว่า เอ้ย จะต้องนำไปใส่ตรงไหน หลุดมาจากตรงไหน ครับ นักเรียนก็ไปหาของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่เหมือนกันใช่ไหมครับ มาเป็นต้นแบบครับ ดูครับว่าของที่หลุดอยู่ตรงไหน ชิ้นส่วนตรงไหน ครับ นี่เป็นวิธีการแก้นะครับ เป็นการเลียนแบบทำตามแบบ โดยการเปรียบเทียบครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาดูใบกิจกรรมใบงาน ในเรื่องการแก้ปัญหา ที่เด็กนักเรียนได้ไปดีกว่านะครับ เราจะมาทำไปพร้อมกันเลยนะครับนะ คำถามมีอยู่ว่าให้นักเรียนช่วยสองแม่ลูกที่อยู่ในเรือนะครับสองแม่ลูกที่อยู่ในเรือขนย้ายหมาป่า กระต่ายและกล่องแครอท ข้ามฟาก โดยมีเงื่อนไขที่กำหนดให้นะครับเงื่อนไขก็คือว่า หนึ่ง สามารถขนย้ายได้รอบละหนึ่งอย่าง สอง หมาป่าจะกินกระต่าย สาม กระต่ายจะกินแครอท อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนมีวิธีการขนย้ายยังไง โดยที่ไม่ให้เหลือ หมาป่าไว้กับกระต่าย แล้วก็ไม่ให้เหลือกระต่ายไว้กินแครอท นะครับ ครับ จากเงื่อนไขที่ กำหนดขึ้นมานะครับเราก็ลองไปดูวิธีการแก้ปัญหาด้วยกันเลยครับ ใน ส่วนที่หนึ่งเลยนะครับรอบที่หนึ่งเลย อะไรข้ามไปก่อนครับ หากเรานำแครอทข้ามไปก่อน ปั๊บก็จะเหลือ หมาป่าอ่าเหลือหมาป่ากับกระต่าย ซึ่งหมาป่าจะกินกระต่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรานำแครอทไปก่อนไม่ได้ต่อไปเราก็ลองผิดลองถูกอีกนะครับ ถ้าเรานำหมาป่าไปก่อน จะเหลือ กระต่ายกับแครอทครับเพราะฉะนั้นเรานำหมาป่าไปก่อนไม่ได้ ลองผิดลองถูกอีกครั้งนะครับถ้าเรานำกระต่ายไปก่อน อ่าจะเหลือ หมาป่ากับแครอท หมาป่าจะกินแครอทไหมครับ ไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราพาไปได้ก็คือกระต่ายครับ เราสามารถพากระต่ายข้ามฟากไปได้ หลังจากที่เราพากระต่ายข้ามฟากไปทางซ้ายแล้วใช่ไหมครับต่อมาก็ในฝั่งทางขวาก็จะเหลือหมาป่ากับแครอทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูวิธีการขั้นต่อไปเลยนะครับในรอบที่สอง ให้นักเรียนพา พายเรือพาหมาป่าข้ามฟากครับไปทางซ้ายครับ แต่นะครับแต่ ในรอบขากลับทางรอบที่สามนี้นะครับให้นำกระต่ายเนี่ยขึ้นเรือกลับมาด้วยครับกลับมาฝั่งทางขวาเหมือนเดิมด้วย ครับ และรอบที่สี่ก็ให้พาแครอทครับ พาแครอทกลับไปฝั่งทางซ้ายครับ แล้ว ในรอบขากลับเราก็กลับมานะครับในรอบที่ห้า เราค่อยพายเรือกลับมารับกระต่ายข้ามฟากไปครับ ก็จะครบตามเงื่อนไขนะครับ อ่า ก็จะทำให้เราสามารถพายเรือพาทั้งสามอย่างไปด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหาแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับใบงานในวันนี้สนุกใช่ไหมครับ อ่า ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ส่งรูปให้คุณครูดูบ้างนะครับ ว่านักเรียนสามารถทำได้หรือไม่ ในช่วงที่โรงเรียนยังปิดยังไม่ได้พบเจอครูขอให้นักเรียนอ่านหนังสือบ้างนะครับ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเด็กเก่ง แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ